ค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมาทําคลิป w อทออนไมค์ไอแพดกันหรือว่า iPad ของเราเนี่ยมีแอปอะไรกันบ้างนะคะและคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปใช่ไหมก็จะเป็นวอทออนไม p h โฟนฟิล์มไปนั่งอ่านคอมเมนต์มานะคะหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้ฟิล์มเนี่ยทำา w ทออนไมค์ไอแพบ้างนะคะอยากหรือว่าใน iPad ของฟิล์มเนี่ยมีแอปอะไรนะคะใช้งานเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทําคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะแล้วก็ iPad ของฟิล์มเนี่ยจะเป็นรุ่น iPad Pro นะคะ2018ฟิล์มซื้ออมาช2019ะะช่่วววงงปปีีี2019 2018นนนตต้้แแหลแลนนก็ สแล้วนะคะก็อยู่ได้กันมาน,นานมากๆแล้วฟิล์มก็ใช้เป็นสีดำนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันต่างๆกันเลยดีกว่าแต่ฟิล์มบอกกอนเลยว่าแอปมันน้อยมากนะคะมี2หน้าเองมั้งส่วนให่ก็ใช้ทำปกคลิปกับจดโนต้ตนะคะก็ซื้อช่วงตอนมอ6ตอนนั้นก็แบบเริ่มเอามาทำงานนู่นนี่นั่นแหละตามภาษาของฟิล์มนะคะแบบก็อยากได้ด้วยก็อยากใช้ทำงานด้วยก็ซื้อมาเลย iPad นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอล็อกกันก่อนเลยละกันนะคะเดี๋ยวฟิล์มจะแปะไว้ให้ด้านข้างนะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอล็อกกันนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยฟิล์มก็ได้พวกรูปวอลเปเปอร์มาจากในทวิตหรือไม่ก็ใน a c e b o o k นะคะที่เขาแชร์มาอเดี๋ยวเรามาดูหน้าโฮมหน้านี้ก่อนนะคะหน้านี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่ทาง a p p l e เนี่ยมีให้นะคะก็คือมีให้เยอะมากนี่เลยแล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเหมือนด็อก์เนาะก็จะมีเป็นข้อความเมลซับเบอรี่แอปเปิลมิวสิกนะคะโฮมรูปภาพ u t u b e นะคะส่วนเขาจะมีเส้นกันฉช่ปแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นทิกตอกไลน์นะคะแล้วก็จะมีีออันเนเปพพวกแลิคชท่่ราง เข้าไปเล่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันก็อันนี้จะเป็นรูปภาพนะคะคือไม่ค่อยเยอะนะแล้วก็เครื่องฟิล์มเนี่ยความจุ256กิกนะคะเนี่ยก็จะเป็นพวกไฟล์ png ที่เขาแจกนี่เลยนะคะบางรูปก,ก็ฟิล์มก็ไปหาจากใน p i n t e r e s t เนาะเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรทุกคน แล้วก็ช่วงล่างๆช่วงนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่า,วารูปปกอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเป็นรูปปกตั้งแต่แบบฟิล์มลงคลิปของปีนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีเนี่ยก็ไล่เก็บไว้นะคะจะทําเป็นโทนมินิมอลหน่อยคุมโทนนะคะเนี่ยประมาณเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรทุกคนสําหรับรูปภาพรูปน้อยด้วยอ่าแล้วก็หน้าต่อไปเลยแล้วกันหน้าที่2นะคะคือเครื่องฟิล์มอย่างที่บอกเลยมี2หน้าแล้วก็แอปแรกก็จะเป็นพวกคําสั่งลัดน,นะคะก็อันนี้ของ Apple แปลภาษาแันขยายโฟลเดอร์ er, อันนี้ก็ด้วยนะคะแล้วคือโฟลเดอร์ใน iPad นะะใน, iPhone นะะ่าจได้สัก แวแอปไหมในนี้คือได้เป็น1ิบาทดูสิทุกคนฟิล์มก็เรียงมาเป็นสีเลยนะคะอันนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเก็บไว้แบบนี้ต่อไปนะคะแอปลิทเชันพวกโซเชียลต่างๆก็จะมีเป็นไลน์นะคะเครื่องเนี้ยสมมติถ้าเราเล่นใน iPad มันจะแบบรีนิดนึงนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเล่นในโทรศัพท์ไงแต่เนี้ยฟิล์มก็เข้ามาก่อนหน้านี้แหละก็จะมีพวกกลุ่มงนานต่างๆนะคะแล้วก็มีคุยแม่เมื่อเช้าว่าอืมกินข้าวผัดนะคะแม่ถามว่ากินอะไรแล้วก็จะมีเป็น IG นี่นะคะอันนี้ก็เปิดมาเป็น IG ร้านเลย SDR c o s m e t i c นะคะติคบ4แล้ว น,นี้ก็คือเปิดอีกร้านหนึ่งมานะคะจะเป็น SDR Film d e s c o r จริงๆก็คือตอนแรกทำเป็นเหมือนแบบว่าตัว Study Gam ใช่ปะตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำแล้วนะคะเปลี่ยนเป็น IG ขายของตอนนี้ก็คือทำเล็บป้อมขายนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะประมาณนี้แหละต่อไป Twitter ก็น่าจะเป็นแบบเดิมดนี่เลยนะคะก็จะเป็นแอคเดียวตลอดไปเล่นแต่แอคนี้ เน,ะะนี่ยแล้วมันจะโหลดช้านิดนึงประมาณนี้นแหละแล้วก็จะมี Google แล้วก็ d r i ฟ e นะคะเอาไว้แบบคุยงานส่งไฟงานการแล้วก็มี Tik To อกนะคะนี่เลยเครื่องนี้ก็คือเอาไว้ดูอย่างเดียวนะคะแล้วเขาสามารถตั้งเป็นโนนโน่นได้ทุกคนส่วนแบบล่างก็คือบางทีฟิล์มก็ถ่ายจากเครื่องนี้นะคะแล้วก็ค่อยเอามาตัดเนาะคือเครื่องนี้จอมันใหญ่จะเห็นได้ชัดนะคะคลิปก็คือไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นานๆทีจะลงนะคะผู้ติดตามก็สังแล้วเรว มาต่อไปรูปภาพและว,วิดีโอนะคะเวลาฟิล์มทําภาพปกคลิปอะไรเงี้ยฟิล์มก็ทาใน iPad หมดเลยนะคะพวกแบบว่าตกแต่งอะไรเงี้ยฟิล์มก็จะใช้เป็น i n นชอตนะคะอันนี้จะเป็นปรับขนาดภาพให้มันเป็น16ต่อ9นะคะเนี่ยอย่างพวกรูปน้องเม่นอย่างเงี้ยเราก็จะมาปรับก่อนนะคะเป็นเลือกท้บใบแล้วก็16ต่อเเนี่ยมันก็จะเห็นขอบด้านข้างใช่แล้วก็ซูมให้พอดีกับภาพป,ปกเนี่ย แค่นี้แหละทุกคนอันนี้ฟิล์มก็จะใช้ประมาณนี้แล้วก็ฟอนโต้ก็จะเป็นพวกแบบว่าฟอนต์นะคะที่ฟิล์มมาโหลดมาเดี๋ยวเลือกรูกก่อนเราจะได้กดฟอนต์ให้ดูได้ฟอนต์บางอันฟิล์มก็ซื้อมาแล้วนะคะบางอันก็มีมาในเครื่องู่แล้วอะ Add text เข้าไปดูฟอนต์อันนี้จะเป็นอันที่โหลดมานะคะนี่แหละเราไม่ได้ใช้เชิงพาณิชย์เนาะอันนี้ก็คือเอามาตกแต่งปกเฉยๆแต่ถ้าเราเอาไปลงในพวกแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบเราขายของเนี้ยเราก็ควรซื้อมานะคะนี่ก็ถือว่าอุดหนุนคนทําฟอนต์ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นฟอนโต้แล้วก็จะมีเป็นพิกอาร์ตอันเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้เขาทําแบบว่าถ้าใช้ก็ต้องเสียเงินอะไรเงี้ยต่อไปนิชิอันนี้เขาก็จะเป็นเฟรมแบบสำร็จรูปอืมเลือกรูปแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นอนาล็อกฟิล์มวันนี้จะเป็นโทนแสงนะคะที่ฟิล์มมาใช้ก็จะเป็นโซลทุกโคนสมมติอ่ะภาพนี้ก็คือใช้อนาล็อกไปแล้วนะรอบนึงแต่ถ้าปรับอีกเขาก็จะเป็นประมาณนี้จะดูแบบหวานๆแล้วมุนเพิ่มปรับได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการต่อไป Pinterest นะคะอันนี้ก็คือเอาไว้โหลดแบบว่ารูปภาพก็คือส่วนใหญ่เด๋ยนนี้ก็คือเข้ามาน้อยมากนะคะจะใช้พวกรูปแนวๆเน,นี้ยรูปแบบตกแต่งพื้นหลัง,งอะไรอย่างนี้นะคะเอาไว้ใช้แบบลงสตอรี่ไอนี่ก็จะเป็นแอปของฟิล์มนะคะมีหลายโฟลเดอร์มากแต่หลักๆก็คือเนี่ยพิมพ์ทั้งหมดฟิล์มก็โหลดเก็บไว้ใช้นะคะประมาณนี้แล้วก็จะมีจอร,ระดาช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อ่านไม่แน่ใจว่ายังใช้เป็นพรีเมียมอยู่ไหมแบบเสียงเงินอ่ะทุกคนก็คือเสียงเริ่มแหบ ประมาณนี้อ่ายังมีเหรียญอยู่นะคะเหลือชั่วโมงอีกแค่แบบว่า2ชั่วโมง29นาทีกับอีก36วันเหลือแค่นั้นเราก็จะมีเป็น animator นะคะอันนี้ก็คือไม่ค่อยได้เล่นมันจะทำเป็นเหมือนแบบว่า gif png แบบดึกๆอะไรงี้ png ดึกๆเป็นเหมือนว่า gia มันอ่าน่าจิบไหมแล้วก็ visco นะคะอันนี้หลังจากที่เขาบอกว่าให้เสียตังฟิล์มก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วปรับแสงสวยอยู่สีก็โอเคส่วน p r o c e a t e ก็นี่เลย ออกแบบต่างๆนานาก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ที่แปะตรงลิปบาล์ของฟิล์มนะคะก็คือทําเองในนี้เลยเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมันมีเป็นหลายเลเยอร์มากๆนะคะก็คือนั่งทําแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็น All Night Slipping Mang นะคะกําลังออกแบบอยู่แต่นี้ก็คือยังไม่เสร็จนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็จะมี Netflix นะคะไม่ค่อยได้ดูจ่แต่ก็ไม่ค่อยได้ดูนะคะส่วนใหญ่แม่กับพ่อดูคุม นี่เลยประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะแล้วก็มีเป็น Disney h o อ t สตาแล้วก็จะมีเป็น k e คีโนตนะคะก็มีเอาไว้ทำงานอยู่ช่วงหนึ่งเอาไว้ส่งงานอาจารย์นะคะอ่าพวกงานนำเสนออะไรเงี้ยเห็นนะฟิล์มก็คือจะเอามาทำในนี้หมดเลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดแล้วก็จะมี g ก o d ดโน e จดงานนะคะ อันนี้เพิ่งบอกว่าพรีเซนต์ไปอันเมื่อกี้แบบเอือยเฉยมากตอนพรีเซนต์พูดก็งงอันนี้สิต้องเป็น f l a d out o f c o l l e g อันนี้ทุกคนอันเมื่อกี้เอาไว้ส่งงานในค่ะผิดอันนะคะงานมันยุ่อะนะแล้วก็ต่อไปจะเป็น gmail custom นะคะเหมยตัก็จะเป็นแอปแบบว่าเติมสีสันให้หน้ามี z o ูมเอาไว้ใช้เรียนตอนเทอมก่อนแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นใช้ทีมแล้วนะคะนี่ใช้ยากตลอดไปใช้แล้วก็งง เนี่ยคือแบบไม่รู้ว่ามันใช้อะไรยังไงกดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเอองานก็คือเยอะมากแล้วก็ส่งงานไม่ค่อยทันนะคะงานที่มอบหมายคือมันบอกว่าต้องเทิร์นอินอีกรอบใช่ปะ่ะหลังจากที่เราแบบว่าทํา Google Form เสร็จอะไรเงี้ยแล้วพอเรากดเทิร์นอินช้าอ่ะส่งงานช้าเลยเป็นไงล่ะก็คือมันแบบซับซ้อนมี Messenger Facebook อันนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะคะแล้วก็จะมีเกมอาร์เคดมันขึ้นเปน็นี้เราฟิลมไม่ได้ตังค์แล้วก็มีไลน์บับเบิลนะคะคุกกี้ลันบล็อกพุซโซอันนี้มีคนโหลด แล้วก็จะเป็นแพนมาทาซอมบี้นะคะแล้วก็การทำงานนี่ oh, PowerPoint e e t Word เอกสารไฟล์แล้วก็จะเป็น Official Account อันนี้เอาไว้ตอบลายลูกค้านะคะที่สั่งลิปบ้ามก็ไม่มีอะไรละทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคังแอปและหมดแล้วนะคะสำหรับ iPad ของฟิล์มก็จะมีประมาณนี้แหละและนี่นะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่ใน iPad ของฟิล์มนะคะบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็หลักๆก,ก็ที่ใช้คุ้มก็จะเป็นทำปกคลิปยูทูบใช่ไหมกับแบบว่าออกแบบแล้วก็จะมีการจดโน้ตส่งอาจารย์อะไรอย่างนะะค,ะคะก็ ยังไม่มีแบบว่าแผนที่จะเปลี่ยนเครื่องสักเท่าไหร่นะคะก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะรู้สึกว่าตัวโปร0 1 8พัก็ยังแบบว่าเหมาะกับเราอยู่นะคะแต่ว่าถ้ามีเงินก็อาจจะไว้เปลี่ยนอย่างที่ก็แบบสักปีหน้าหรือไม่ก็ปีหน้านู้นเลยนะคะแต่อันนี้ก็คือใช้คุ้มหน่อยเพราะฟิล์มซื้อมาเนี่ยน,นะคะสามหมื่นสี่พันกว่าบาทนะคะคือตอนนั้นคือแพงมาก iPad อะไรสามหมื่นตอนนี้คือถูกลงหว่านี้เยอะมากนะคะแต่อาจจะอยู่ด้วยความจุอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะฟิล์มใช้2 5งห้าหกไงอันนี้ก็น่าจะแพงที่ความจุนแล้ววกก็็ตัซ จะเป็นเจน2นะคะฟิล์มก็ใช้คุ้มอยู่ไม่ค่อยทําตกด้วยก็คืออันนี้เซนเซอร์ก็ยังโอเคเหมือนเดิมนะคะสไลด์ได้ปกติแล้วก็ส่วนตรงหัวตัวดินสอเนี่ยก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะคะสําหรับใครที่แบบว่าใช้จนทู่อะไรเงี้ยกล่องนึงน่าจะ700มั้งมีอยู่4หัวนะคะฟิล์มก็เอาไว้ใช้กับพ่อกับน้องอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็น iPad ของฟิล์มนะคะแล้ววันนี้อาจจะพูดงงๆหรือพูดอะไรตรงไหนไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะคะยังไม่ค่อยชินกับเหล็กจัดฟันนะแล้วก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็ 拜拜。Bye bye.